E a partir desse momento, taca aqui um por um. Bum, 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 bum.
ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่า
ว้ายเขาไม่รักไอ้เหี้ย <laughs> สมนายโง่
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอม
วันนี้ผมไปเจอเรื่องราวดีๆในเกมมา ผมเจอผู้เล่นคนหนึ่ง ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่เล่นเก่ง ผมเลยช่วยเขาจากการโดนยิงในครั้งนี้ แล้วจากนั้นผมก็เข้าไปย่อด้วยความเป็นมิตร แล้วผมก็อยากคิดที่จะปกป้องเขาให้ได้ จากนั้นผมเพิ่งคิดได้ว่าเขาโดนยิงมา ผมก็เลยมอบกล่องยาที่สามารถพันในครั้งเดียว วางลงไปบนพื้น จากนั้นผมก็ทำการฟันเรียกเขามาเพื่อที่จะให้เขานั้นมาเอากล่องยาของผม อุ้ยไฮไลท์เซฟสิครับ
และไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใครหัวใจที่แตกสลายแต่วันนี้มันเหมือนใหม่เธอไม่เหมือนใครเธอไม่เหมือนใครหัวใจที่เป็นมือสองที่ยังจะมองใช่ไหมเรื่องราวในวันนั้นมันคงอยากจะลืมเลือนขอฉันเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ย้ำเตือนได้ไหมเธอสัญญาจะไม่ให้มันไปรบกวนหัวใจเธอ
หากเปลี่ยนที่ยืนเขาในใจของเธอให้ใครสักคน คนคนนั้นก็ควรทำให้เธอไม่ต้องกังวลหากมีฉันสัญญาว่าเธอจะไม่ต้องทุกข์ทนเธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหนแบบ bad bad ลองแบบ good boy บ้างไหม คืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปปลอบปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah good boy.
Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibly.
โทษนะคะ ที่นี่ขายถุงยางไซส์ เอ็กซ์ แอล ไหมคะ อ๋อมีค่ะ เดินตรงไปช่องสองซ้ายมือแถวแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามสิบนาทีผ่านไป
เออโทษนะคะ เจอถุงยางไหมคะ อ๋อ เจอแล้วค่ะ นี่ไง งั้นมีอะไรช่วยไหมคะอ๋อไม่เลยค่ะ กำลังรอดูว่าใครมาซื้อค่ะ เฉียบ
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่
เพลงนี้จะไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้ งดงามแม้ยิ่งห้ามใจ ฉันจำได้เสมอ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
ใจฉันมีแต่เธอและอยากให้เธอนั้นมาดูแลอยากให้เธอ take care มาเป็นยันแม่ของลูกชาย
ลูกหักลูกแพงลูกคำลูกคูณ ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจ ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไปแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์
คู่หวังแค่เจ็ดนาที ต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะหลอกเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ
Drink my troubles away. One more glass of champagne and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing.
ตัวเอง ถ้าโลกมันจะแตกแล้วเหลือเวลาแค่ห้านาที ตัวเองจะทำอะไรอ่ะ
แหมถามได้ เราก็ใช้เวลา กับเธอไง
คนบ้า และอีกสี่นาทีที่เหลือ
นี่เธอหมายความว่าไงอ่ะ
Il m'a dit t'es où, je te rejoins en tel. Moi j'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Il a vu mes copines, je crois qu'il a flashé. Je suis pas toute bête, à m'appelle la fessée. Je réponds à tes appels, tu crois que je vais la fesser. Moi j'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
คนที่เธอว่าดีแต่กูแค่คนเลว กูอาจจะเป็นตัวร้ายแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร